กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา
มาสิริราช
ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ
พระราชทานพระพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มันหนักหนามันช่างยากเย็น
นายกรัฐมนตรี นำรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่
ต้องเอาความเป็นทุกข์สร้างเป็นพลัง
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
เปลี่ยนเอาความผิดหวังเป็นกำลังใจ ต้องเอาความคิดถึงที่มีผลักดันไม่ให้ท้อใจ เก็บทุกอย่างกลับมาวางตามเดิมเอาครอบครัวและรูปเธอคืนมา
ผม นั่นก็คือความพยายามทุกอย่างที่ต่อสู้ก็คือถ้า
มาวางไว้ ที่
ดำเนินการ
เดิมนั้น
ขับเคลื่อน ทุกอย่างเนี่ย
ให้ได้มองไปแล้วเหมือน
บรรยากาศที่ดี ก็จะทำให้ดี
มีเธอ ให้มองไปแล้วเหมือนว่าเธอยังอยู่บอกชีวิตให้ก้าวไป ให้หายใจไปวันวัน ทุกทุกการเดินทางของฉันฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆจะดีจะได้จะลองจะลุกขึ้นเดินต่อไปถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองดูเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ